สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์หมูวังหลังจะมาพยากรณ์ชะตาของชาวราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มกราถึง ยี่สิบสอง กุมภาในเดือนพฤศจิกาปี ห้าเก้า นี้ เรื่องราวความรักของชาวราศีกุมนะครับ ไพ่ใบแรกที่ได้ก็คือไพ่ไม้เก้านะครับ ไม้เก้า ไพ่ใบที่สองที่ได้ก็คือไพ่ Justice เทพเจ้าแห่งความยุติธรรม ไพ่ไม้เก้า ความหมายก็คือว่าความรักของคุณที่ผ่านมาในอดีต มันเป็นความรักที่คุณสามารถที่จะบริหารจัดการ หรือว่าสานสัมพันธ์กับคนที่คุณกับเขาคุยกันได้ด้วยดี ทำให้อะไรที่มันเลวร้ายเนี่ย ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะว่า Justice เนี่ย เทพแห่งความยุติธรรมเนี่ย คุณเองก็สามารถที่จะต่อสู้กับ บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งคุณก็ให้ความเป็นธรรมกับคู่ของคุณบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะมีคนที่แอบชอบเขา มากเหนือ คือมาก คือมากกว่าคุณ เขาเองก็พยายามปฏิเสธคนคนนั้น แล้วก็ คุณเองก็อาจจะรู้ คุณก็ไปถามเขา เขาก็อาจจะแบบ พยายามปรับความเข้าใจว่ามันเป็นแค่เพื่อน มันไม่ใช่เรื่อง เลวร้ายอย่างที่เราคิด ตรงนี้เนี่ยคุณเองก็สามารถที่จะ พัฒนาแล้วก็สานสัมพันธ์ต่อได้ คราวนี้เนี่ย จุดที่บอกความเป็นตัวตนของคุณนะครับ ก็คือว่า คุณได้ไพ่ถ้วยสาม ไพ่ถ้วยสามมันแปลความหมายว่าตัวคุณเองมีมิตรภาพดีๆ แล้วก็มีความสุขการเฉลิมฉลองกับความรัก ที่คุณรู้สึกว่านี่คือความรักที่คุณตามหา ตัวคุณเองสามารถที่จะแบ่งรับแบ่งสู้ ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะมา หลากหลายทาง ทางที่ดีที่สุดก็คือสิ่งที่คุณสามารถกลั่นกรองได้ อันนี้คือตัวคุณนะครับ คราวนี้เนี่ย สิ่งแวดล้อมของคุณ ณ ปัจจุบันนี้คุณได้ไพ่ใบแรกก็คือ The Hermit The Hermit ก็คือไพ่นักพจน์นะครับ ก็คือ ไพ่ใบแรก ส่วนไพ่ใบที่สองคุณได้ The Fool มนุษย์เจ้าสำราญนะครับ คือคุณเองเนี่ย เป็นคนที่คิดมากช่วงนี้ แล้วก็คุณต้องใช้ความคิดของคุณในการไต่ตอง เรื่องของความรัก เพราะว่าความคิดที่เราคิดพินิจพิเคราะห์ละเอียดเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยพบเจอกับความอิสระความสุขสมบูรณ์ ทำให้สิ่งที่คุณ ไขว่คว้ามาเนี่ยมันเป็นอิสระ แล้วก็ คุณก็จะได้ความรักที่ มีคนจริงใจให้ หลุดพ้นพันธนาการที่เลวร้ายที่เอาเปรียบคุณ อันนี้คือ สิ่งแวดล้อมที่คุณเป็นอยู่ แล้วก็ สิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นเนี่ย ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ถ้วยห้า ไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่ไม้สิบ ตัวคุณเองเนี่ย ไพ่ถ้วยห้าตัวคุณเองคุณไม่อยากได้การทะเลาะเบาะแว้งอีกแล้ว คุณอยากจะให้เรื่องราวที่มันไม่เข้าใจในตัวคุณกับคนที่คุณรัก หรือว่าความสัมพันธ์ที่คนอื่นมาหยิบยื่นให้เนี่ย อยากจะให้มันเป็นเรื่องราวที่ดี เพราะว่าที่ผ่านมามันเลวร้ายมาก มันเป็นจุดที่ทำให้คุณต้องเหนื่อยกับการที่คุณต้องตามแก้ไขกับสิ่งที่เราเองจะต้องตามบันทึกว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ไม้สิบเป็นตัวบอกว่าคุณเองจะต้องเหนื่อย กับความรัก แต่ว่ามันก็สำเร็จในสุดท้าย คราวนี้เนี่ย ตัวตนของคุณที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณได้ไพ่ราชินีได้ไม้ ไพ่ใบที่สองคุณได้ อัศวินได้ไม้ มันแปลว่าความรักของคุณเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้ แล้วก็มันจะมีสิ่งต่างๆที่ดีๆเนี่ยเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจุดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณมีความอ่อนไหว แล้วก็ความอ่อนไหวเนี่ย มันก็จะนำพาทำให้คุณเนี่ยพบกับสิ่งที่บอกว่าอันนี้คือความรักที่คุณตามหามานาน แล้วก็คุณเองเนี่ย ก็ต้องการมัน ไฮไลท์ของคุณเนี่ยคุณได้ไพ่ถ้วยสาม ไพ่ถ้วยสามเนี่ย มันก็อย่างที่ผมบอกก็คือคุณสามารถที่จะ พบเจอกับความรักอะไรใหม่ๆ แล้วก็ คุณก็สามารถที่จะ รับมือได้ทุกรูปแบบไม่ว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเขาจะมาด้วยรูปแบบไหนคุณก็สามารถกลั่นกรองได้ จนสุดท้ายเนี่ย อัศวินได้ไม้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะรู้ว่าใครคนไหนที่จริงใจกับคุณทำให้คุณมีความสุขเรื่องของความรักแล้วก็มิตรภาพได้ ก็ขอให้ชาวราศีชาวราศีกุมโชคดีนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ